สวัสดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงความรักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ คือมันเต็มไปด้วยเรื่องที่คาดไม่ถึงความเข้มข้นแบบที่ต้องจับตาดูกันให้ดีเลยค่ะ ธีมหลักของปีนี้เลยนะ คือการเปลี่ยนแปลงที่มันทั้งเร็ว ทั้งแรง แล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ความรักในปีนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบที่ค่อยๆซึมเข้ามาทีละนิด แต่จะเหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจ หรือพายุที่พัดเข้ามาแบบไม่ทันให้ได้ตั้งตัวเลยละค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพใหญ่เลยว่า พลังของดวงดาวส่งผลยังไง ไปจนถึงคำทำนายสำหรับทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่ และสุดท้าย เรื่องของคู่แท้ที่รออยู่ วันนี้เราจะมาดูกันให้ครบทุกมุมเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ปีแห่งรักพลิกล็อก เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงได้ถูกมองว่าเป็นปีที่เรื่องราวความรักของชาวกุมภ์ มันจะเข้มข้นแล้วก็น่าตื่นเต้นได้ขนาดนี้ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ตรงที่ดาวประจำตัวของชาวกุมภ์ ซึ่งก็คือดาวราหูเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะคำว่าเกษตรหมายถึงความมั่นคง ความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ พูดง่ายๆก็คือชาวกุมภ์จะเหมือนมีสปอตไลท์ส่องอยู่ตลอดทั้งปีเลยเสน่ห์ ความมั่นใจ ความเป็นตัวเองจะเปล่งประกายออกมาแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ ทีนี้ความน่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือการทำงานร่วมกันของดาวหลาย ๆ ดวง อย่างดาวเสาร์เนี่ยจะนำพาเรื่องของบุพเพสันนิวาสความสัมพันธ์ที่จริงจังเข้ามา ในขณะที่ดาวพฤหัสก็จะเหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยคุ้มครองเราในช่วงต้นปี แต่พอถึงกลางปี พลังนี้จะอ่อนลง อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วนดาวยูเรนัสก็จะนำความเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับมาให้เรื่องครอบครัว และที่สำคัญที่สุดคือดาวราหู ที่เป็นดาวประจำตัวของเรานี่แหละค่ะ จะเป็นตัวขยายทุกอย่างให้มันเข้มข้นและรุนแรงขึ้นไปอีก มาถึง part ที่คนโสดหลายคนรอคอยกันแล้วนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับรถไฟเหาะทางอารมณ์ได้เลย เพราะนี่คือปีที่จะได้เจอกับความรักแบบที่ โอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวจริง ๆ ค่ะ เส้นทางความรักของคนโสดในปีนี้เนี่ยถูกทำนายไว้จะเร็วมากๆเลยค่ะ นึกภาพตามนะคะ อาจจะได้เจอคนโปรไฟล์ดี มีฐานะ แล้วความสัมพันธ์ก็คือพุ่งไปข้างหน้าเร็วมาก ชนิดที่ว่าอาจจะคุยกันแค่ สามถึงสี่ เดือนก็มีการพูดถึงเรื่องแต่งงานกันแล้ว แต่บททดสอบของจริงน่ะมันจะมาหลังจากที่ตกลงปลงใจกันไปแล้วนี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาที่ทั้งคู่จะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันจริง ๆ และนี่คือภาพของคนที่จะเข้ามาค่ะ ชัดเจนมากเลยนะว่านี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่น ๆ หรือฉาบฉวย แต่คำทำนายจากไพ่ทาโร่ชี้เลยว่า คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะทุ่มเทให้แบบหมดหน้าตักเลย คือพร้อมจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมมอบหัวใจให้ทั้งหมดเลยทีเดียว เอาละค่ะ มาถึงชาวคนคุยกันบ้าง ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจน อึนๆมึนๆกันอยู่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แหละ จะเป็นปีที่ทุกอย่างมันจะถึงจุดตัดสินแล้ว ใครที่รอคอยสถานะมานาน ปีนี้ได้คำตอบที่ชัดเจนแน่นอนค่ะ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิคะ มันชัดมากเลยนะ พลังงานของปีนี้มันจะผลักให้ทุกอย่างที่มันคลุมเครือเนี่ยต้องชัดเจน คนที่คุยคุยกันอยู่อาจจะรู้สึกกลัวว่าจะเสียเราไป จนต้องรีบขยับความสัมพันธ์ให้มันมีสถานะ คือจะไม่มีการรอคอยต่อไปแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดกันสักที แต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ค่ะ ก็คือทันทีที่ความสัมพันธ์มันชัดเจนเป็นทางการขึ้นมาเนี่ย ปัญหาใหม่อาจจะโผล่ขึ้นมาแทนซะงั้น ข้อมูลชี้ว่าครอบครัวหรือคนรอบข้างอาจจะกลายเป็นด่านต่อไปที่ต้องเจอ ซึ่งก็สอดคล้องกับอิทธิพลของดาวยูเรนัสที่ยังส่งผลในเรื่องครอบครัวอยู่นั่นเองค่ะ คราวนี้มาถึงกลุ่มคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างนะคะ ปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นบททดสอบที่สำคัญมากจริงๆ คำทำนายจะถูกแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือมีทั้งช่วงที่สงบสุข แล้วก็ตามมาด้วยช่วงที่อาจจะมีพายุเข้ามา ซึ่งต้องใช้สติในการประคองความสัมพันธ์ให้ดีมากๆเลย ช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤษภาคม ทุกอย่างจะดูดี ราบรื่นมีความสุขดีค่ะ แต่ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยนะว่า ให้ระวังวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมให้ดี เพราะหลังจากวันนั้นเป็นต้นไป อิทธิพลที่คอยคุ้มครองจากดาวพฤหัสจะอ่อนกำลังลง สถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะเปราะบางแล้วก็มีปัญหาเข้ามาได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งได้ หลักๆ เลยก็คือความใจร้อนที่มันเพิ่มขึ้นค่ะ อาจจะทำให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย ๆ ความเครียดเรื่องเงินก็จะกลายเป็นอีกประเด็นที่ต้องระวัง และที่สำคัญคืออารมณ์ที่อาจจะควบคุมไม่ค่อยอยู่ จนนำไปสู่การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น อย่างการพูดจาเลิกกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซึ่งมันน่าเสียดายมากเลยนะคะ แม้ว่าปีนี้จะมีความท้าทายเข้ามามากมายเลยนะคะ แต่คำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีแบบไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือการได้เจอกับคู่แท้ที่เป็นพรหมลิขิต ซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา หรือการเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นของคนเดิมที่เรามีอยู่ก็ได้ค่ะ นี่ไม่ใช่ความรักแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจของเราเลย คนคนนี้ถูกทำนายไว้ว่าจะเข้ามาช่วยรักษาบาดแผลในอดีต และก็สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยมากๆ ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง คำทำนายได้บรรยายถึงลักษณะของคู่คนนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากเลยค่ะ คือจะเป็นคนที่ภายนอกเนี่ยดูเข้มแข็ง ดูเก่งกาจแต่พอมาอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยกลับอ่อนโยน และยอมทุ่มเทให้เราทั้งหมดเลย เหมือนกับสำนวนที่ว่าเป็นเสือนอกบ้าน แต่เป็นแมวในบ้านนั่นแหละค่ะ และสุดท้ายการได้ครองคู่ครั้งนี้ ไม่ได้ให้แค่ความสุขทางใจอย่างเดียวนะคะ แต่ยังถูกทำนายไว้ว่าจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความมั่งคั่งและการเติบโตทางการเงิน เรียกได้ว่านำพาทั้งความสุขและความรุ่งโรจน์มาให้พร้อม ๆ กันเลย ดังนั้นสรุปก็คือสำหรับชาวกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีแห่งพรหมลิขิต การเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน และการตัดสินใจครั้งสำคัญจริง ๆ ค่ะ ดวงดาวได้มอบแผนที่มาให้แล้ว แต่การเดินทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดก็คือ แล้วเราจะเลือกเดินทางบนเส้นทางนี้อย่างไรกันคะ